ใครที่กำลังมองหาโต๊ะหมุนจับชิ้นงานแบบเชื่อมเอาไว้เชื่อมงานนะผมแบบอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเชื่อมท่อเชื่อมของทรงกลม เชื่อม ท่อไอเสียต่างๆครับผมลองดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ นี่คือโต๊ะหมุนจับชิ้นงานเชื่อมนะครับผมนี่ก็จะมีพร้อมตัวด้ามจับตัวปืนเชื่อมนะครับ รุ่น บี วาย ห้าสิบ ซี เอ นะครับผมตัวนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้สเปคคือจะจับชิ้นงานได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะพิเศษเลยคือต่อกับปลั๊กไฟบ้านได้ปกติเลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นสวิตช์เท้าให้ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถปรับองศาได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าสิบองศานะครับ ปรับตรงนี้ขึ้นลงได้นะครับผมปรับตัวจับชิ้นงานได้ ปรับตรงพวงมาลัยตรงนี้ได้นะครับ เวลาเราจะหมุนองศานะครับ แล้วก็นี่ครับผมนี่คือเราลองแบบประกอบให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ก็คือตัวปืนเนี่ย เราก็เอามาจับตัวนี้ครับผมเราก็เอาไปจ่อกับชิ้นงานที่เราจะต้องการเชื่อมนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะนี่ครับนี่เลยไฮไลท์ของเรา ตัว control ต่างๆครับผมก็จะสั่งหมุนทิศทางได้ปรับความเร็วตั้งเวลาได้หมดนะครับ จะเป็น auto เป็น manual ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สั่งให้ตัวนี้หมุน แล้วก็ปล่อยไฟเพื่อจะเชื่อมชิ้นงานทรงกลมนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างให้เราวางคร่าวๆก็คือหลักการทำงานก็คือเราเปิดเครื่องปั๊บตัวนี้ยิงนี่ก็จะหมุนนะครับ เชื่อม ก็อยู่ที่เราตั้งค่าเซตเครื่องเลยครับผมฮะก็ นี่ก็คือตัวเครื่อง จับชิ้นงานแบบเชื่อมนะครับ ผมก็จะประมาณนี้ฮะ หากสนใจเจ้าโต๊ะหมุนจับชิ้นงานเชื่อมแบบอัตโนมัติตั้งเวลาได้ครับผมก็สอบถามละเอียดติดต่อกันเข้ามานะครับผมช่องทางติดต่อมากมายไปดูกันได้นะครับก่อนจะไปขอฝากสโลแกนไว้เช่นเคยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกร สวัสดีครับ